ฝันเห็นยมทูต ฝันเห็นยมทูตแปลว่าอะไร ในตำราทำนายฝันได้กล่าวว่า ฝันเห็นยมทูตเนี่ยแปลว่าการงานของท่านจะก้าวหน้า ท่านจะมีความก้าวหน้าในการเรียนการงาน จะมีอายุขัยที่ยืนยาว เราจะมาลองเปิดไพ่ทำนายดูนะคะ ฝันเห็นยมทูตแปลว่าอะไร ท่านจะมีชัยชนะต่อศัตรูค่ะ ท่านจะฝันเห็นยมทูตเป็นฝันดีค่ะ ท่านจะมีชัยชนะต่อศัตรู และก็จะได้นัดเจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว การเรียนการงานของท่านจะก้าวหน้า เป็นช่วงที่ว่าท่านเนี่ยทำงานหนัก ควรจะนอนให้ตรงเวลา เป็นช่วงที่ทำงานหนักหักโหมนอนไม่เป็นเวลา ฝันเห็นยมทูตเนี่ยท่านจะมีความสุขกับการดูหนังฟังเพลง ท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์ ได้เจ้าหญิงเงือกน้อย เจ้าหญิงเงือกแล้วก็ ซินเดอเรลล่า แล้วก็มนุษย์หมาป่า ให้เชื่อสัญชาตญาณของตัวเอง ฝันเห็นยมทูตเนี่ยท่านจะมีดวงได้แฟนที่ร่ำรวย ได้เจอเนื้อคู่ที่ร่ำรวย แล้วก็เป็นช่วงที่ท่านเนี่ยอารมณ์อ่อนไหว มีความหวาดระแวง แต่จริงแล้วไพ่ใบนี้มันเป็นเอลฟ์อะ เอลฟ์เป็นแม่มดเอลฟ์ ก็คือว่าจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เพศหญิง โอ้ไม่น่าเชื่อเลย ได้เจ้าชายกบ ได้เจ้าหญิงซินเดอเรลล่า เจ้าชายกบ เจ้าชายกบและเจ้าหญิงผมทองของเธอ แล้วก็เจ้าหญิงเงือกน้อย แล้วก็มนุษย์หมาป่า ก็คือว่าจะเป็นช่วงที่คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อ่ะ คุณจะพบกับความรักครั้งใหม่ จะมีความรักที่โลดโผน ทีนี้เรามาดูเลขนำโชคนะคะ เลขนำโชค เอว่าเลขนำโชคเนี่ยนะก็คือว่าท่านน่ะจะต้องไปบนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะท่านจะต้องไปบนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะแล้วก็ให้ซื้อหวยอ่ะใกล้ๆสถานีตำรวจให้ซื้อหวยใกล้ๆโรงพักใกล้ๆศาลอาญา เหมือนกับว่าต้องไปบนบานศาลกล่าวกับสถานที่เก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์น่ะถึงจะได้ นะคะหรือไม่ก็ไปบนเนี่ยเป็นรูปเนี่ย ไปบนศาลย่านาคที่พระโขนงให้ไปบนบานกับเนี่ยให้ไปบนบานกับพวกศาลเจ้าแม่ตะเคียนศาลย่านาคอะไรประมาณนี้ถึงจะได้ที่ไพ่มันบอกนะคะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวกรุณาแอดไลน์มาค่ะเอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป